Welcome back Mvp Hop วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถรุ่นใหม่ ที่กำลังได้รับความสนใจมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยดีไซน์หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกระดับ วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวแบบละเอียดทุกมุมของ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก สีแดง ไม่ว่าจะเป็นภายนอก ภายใน สมรรถนะ และราคา เพื่อให้คุณเห็นครบทุกจุดก่อนตัดสินใจว่าจะเหมาะกับคุณหรือไม่เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota เลือกใช้สีแดงแบบเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อแสงแดดส่องกระทบจะเห็นประกายเงาสวยงาม และเมื่ออยู่ในที่มีแสงไฟก็จะสะท้อนออกมาแบบคมชัด ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์กว้างและมีความสปอร์ตมากขึ้น พร้อมไฟหน้าและแบบบางเฉียบที่ให้ภาพลักษณ์ทันสมัย และดุดัน ช่องดักอากาศด้านล่างถูกออกแบบให้ช่วยเพิ่มความรูลมและช่วยในเรื่องการทรงตัวเมื่อใช้ความเร็วสูงมุมมองด้านข้างให้ feel ที่ปราดเปรียวขึ้น ตัวรถมีเส้นสายคมชัด ช่วยเน้นความหรูและความสปอร์ตไปพร้อมกัน ขอบหน้าต่างตกแต่งด้วยโครเมียม คิ้วล้อสีดำด้าน และล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่เสริมให้ตัวรถดูมั่นคงและแข็งแรงมากขึ้น สีแดงตัดกับงานตกแต่งสีดำทำให้ Highlander คันนี้ดูโดดเด่นกว่ารุ่นมาตรฐานอย่างเห็นได้ชัด ด้านท้ายมากับไฟท้ายและดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นเดียวให้ความรู้สึกหรูหรา บริเวณกันชนท้ายยังออกแบบให้ดูสปอร์ตผ่านแผงดิฟฟิวเซอร์เล็กๆ ที่ช่วยเพิ่มความแกร่งให้กับตัวรถต่อกันที่สมรรถนะ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ล่าสุด โดยเป็นระบบ สองจุดห้า ลิตรไฮบริดที่ให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ แรงม้า ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยจุดเด่นคือให้พลังตอบสนองดีแต่ยังคงความประหยัดน้ำมัน การเร่งแซงทำได้ดี ลากรอบได้ลื่นไหล เกียร์ให้ความรู้สึกนุ่มนวล และไม่สะดุด การขับขี่บนไฮเวย์นิ่งและเงียบมาก สำหรับถนนลื่นหรือสภาพออฟโรดเบาๆรุ่นนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบปรับปรุงใหม่ ทำให้ผ่านพื้นผิวที่ลื่น โคลน หรือหญ้าได้ดียิ่งขึ้น พวงมาลัยตอบสนองฉับไว ควบคุมองศาแม่นยำ และช่วงล่างได้รับการปรับเซตใหม่ให้เก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในทุกสภาพถนนมาดูภายในห้องโดยสาร ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้หลายคนเลือกและรันดือมากที่สุด เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบการตกแต่งแบบพรีเมียมด้วยวัสดุหนังแท้แบบทูโทนสีดำและเทา แผงคอนโซลด้านหน้าทำจากวัสดุนุ่มมือ พร้อมไฟ ambient และรอบห้องโดยสารที่ให้บรรยากาศหรูหราหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว มาพร้อมภาพคมชัด และตอบสนองเร็วมากอ ทั้งยังรองรับระบบเชื่อมต่อทันสมัยทุกประเภท เบาะคนขับปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางเบาะผู้โดยสารปรับหลายระดับ เพื่อให้ทุกคนรู้สึกสบายที่สุดเบาะแถวสองมีพื้นที่กว้างมาก รองรับผู้โดยสารตัวใหญ่ได้สบาย พร้อมช่องแอร์ต่างหากและพอร์ตชาร์จอุปกรณ์ ส่วนแถวสามก็ยังสามารถใช้งานได้จริง โดยเฉพาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ที่มีความสูงปานกลาง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟช่วยเพิ่มความโปร่งสบายให้ตัวรถ แถมระบบฉนวนเสียงรอบห้องโดยสารก็พัฒนาขึ้น ทำให้ในความเร็วสูงยังรู้สึกเงียบ และสบายตลอดการเดินทางในส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระก็เป็นอีกจุดที่ Highlander ทำได้ดีมาก เมื่อพับเบาะแถว สาม ลงคุณจะได้พื้นที่กว้างเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับใส่กระเป๋าเดินทาง กล่องใหญ่ หรืออุปกรณ์สำหรับทริปครอบครัว Toyota ตั้งใจออกแบบให้รถรุ่นนี้รองรับการใช้งานทุกแบบ ทั้งขับในเมือง ท่องเที่ยว หรือเดินทางไกลสุดท้ายคือเรื่องราคา ในตลาดต่างประเทศ Highlander สองพันยี่สิบหก มีราคาเริ่มต้นประมาณ สามสิบแปดพัน ถึง สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก เวอร์ชันไฮบริดจะมีราคาสูงกว่าเล็กน้อย แต่ก็คุ้มค่ากับความประหยัดและความทนทานในระยะยาว ส่วนในตลาดเอเชีย เช่น ไทย มาเลเซีย หรือราคาจะสูงขึ้นตามภาษีนำเข้า แต่โดยรวมก็ยังถือเป็น เซลล์ที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ Toyota ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน การซ่อมบำรุงง่าย และราคาขายต่อดี ทำให้ Highlander เป็นตัวเลือกที่น่าเชื่อถือเสมอโดยสรุป Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก สีแดงเป็นรถที่รวมความหรูหรา ความสปอร์ตเทคโนโลยีล้ำสมัย และความคุ้มค่าไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวที่นั่งสบาย ขับสนุก และดูโดดเด่นบนท้องถนน ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม สมรรถนะไฮบริดตอบสนองดีเยี่ยม ภายในหรูหราและเน้นความสบายในทุกตำแหน่ง หากคุณกำลังมองหาเสื้อระดับกลางที่พร้อมใช้งานครบทุกด้าน Highlander สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม